แปะครับ
ฮะ
เดี๋ยวดูซิข้างนอกมีอะไร มีอะไรนะ เฮ้ย แกะดูสิ
เฮ้ย โอ้กดรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แบบความน้อยแบบนี้ครับ ขอบคุณครับ
ไหนอะไรอยู่บนหลังรถ เฮ้ย เอาของมาเปิดให้แม่หน่อยสิแล้ว นี่มันมีอะไรนะมาเปิดให้หน่อยเนาะ
อ๋อว้าวให้จะไปร้องเลย
นะ ดูสิ
อะไรอ่ะ
อุ้ยตากฝนด้วยอ่ะแกะดูสิมีอะไรนะอันนี้นี่ อันนั้นแกะอันนั้น
แกะน้ำแกะยาก
ดึงไหวไหม อ่ะแม่แยะแม่แยะมาแกะนะ แกะดูสิ
เฮ้ย โอ้
ชอบไหม
ชอบ
อันไหนให้น้องอันไหนพี่แป้
อันนี้
อันนี้ให้น้องนี
อันนี้ทันจิโร่
่ ทันจิโร่พี่เอ็มแปรใช่ไหมครับไหนดูสิ ว้า
แม่สั่งอ้าว
มันที่จุ๊บกระจกไงรถไง
ทำไมอ๋อต้องหู ต้องหู
ตุ้มหูเนี่ยอ่ะกอดโชว์สิ อ่ะถือถ่ายรูป
แล้วอันนั้นอะไร
ชอบไหม
ชอบ
ชอบไหมครับ
ชอบครับ
นี่ไง
มาดูอันต่อไปกันเลยครับ
เดือนต่อไปนะครับ เอาวางไว้ก่อน
เน็ตก็จัง โอ้ย
วางไว้ก่อนวางไว้ก่อนเอาแม่ต้องเจาะให้รูให้
เอ้ยจ้า โอ้ โห บล็อกปิดอีกแล้ว
ไม่ชอบเหรอ
นี่อะไรอ่ะ
อันนี้ช่วยน้อง
โอ้
เฮ้ยรูปอะไรเนี่ย
ลูกเท้ากับลูกไดโนเสาร์
มีอะไรอีกไหมรูปอะไรอีก
โอ้ ไอศครีม
ลองเล่นไหม
ลอง
แกะเลย
แกะไม่ได้
โอ้ดู Pop It ทำไง
ป๊อปอิท
ไดโนเสาร์
อันนี้มันมาหลายสีเนาะ
ครับเป็นเรนโบว์ไงครับ
โอ้ย
มันไปชอบใช่ไหม เท้าด้วย
แต่อันนี้ไม่มีเสียง
นี่ไง
เว้เว้ อ้าวทันจิโร่กับเนสโกะ
นี่พับอีก3อัน
เอาทำไมไม่เนสโกะไม่ใส่รองเท้าเลย ดื้อ